คอลัมนิสต์วิเคราะห์ทางการเมืองในหัวข้อที่ว่าสวดับฝันก้าวไกลแล้วหันมาหนุนเพื่อไทย ดูทางคอลัมนิสต์วิเคราะห์ทางการเมืองกันบ้างคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับการพูดออกมาของสวแต่ละฝ่ายแต่ละคน วันนี้เนี่ยนะครับมีพูดไม่ตรงกันบ้างบางคนก็ยืนยันว่าจะโหวตให้คุณพิธาแต่ว่าขอดูก่อนว่าคุณพิธาเนี่ยไม่ผิดกฎหมายนะไม่มีประเด็นปัญหาที่อยู่ค้างอยู่ในศาลเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะโหวตไปและมีปัญหาในภายหลังนะครับส่วนสวบางคนก็ยืนแข็งเลยบอกว่าไม่เอาเลยนะฮะถ้าคุณพิธาอยู่หรือว่าพรรคก้าวไกลอยู่กับพรรคร่วมรัฐบาลฝั่งไหนจะไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีฝั่งนั้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับผมได้ยกการวิเคราะห์ทางการเมืองมานะครับในหัวข้อที่ว่าสวดับฝันก้าวไกลแล้วหันมาหนุนเพื่อไทยเรื่องนี้หัวข้อแบบนี้จริงๆแล้ว ทางการเมืองถือว่าเป็นการผลักเกมให้มีปัญหากันเองนะครับระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเป้าหมายหลักในการทำลายล้างก็ยังเป็นเพื่อไทยและยังมีคดีค้างอยู่ดีที่สามารถรื้อฟื้นขึ้นมาได้นั่นหมายความว่าเพื่อไทยก็ไม่ได้อยู่ในสมการที่ฝ่ายอำนาจเดิมต้องการเอาไปร่วมนะครับยกเว้นว่าอาจจะมีการข้ามห้วยการสลับขั้วมาอยู่กับพวกก้าวข้ามความขัดแย้งอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แต่ว่าในสมการทางการเมืองแบบนี้เดี๋ยวดูมุมมองของคอลัมนิสต์นะครับที่อธิบายบอกว่า นาทีนาทีนี้เนี่ยสำหรับการเมืองแล้วก็ดูเหมือนกับกำลังเล่นเกมวัดใจซึ่งกันและกันระหว่างพรรคที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลจำนวนแปดพรรคครับเขาบอกว่าโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลที่มีจำนวนเสียงมากที่สุดกับพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคอันดับสองอย่างไรก็ดีด้วยสภาพที่น่าแปลกประหลาดก็คือการจัดตั้งรัฐบาลระหว่างพรรคอันดับหนึ่งกับพรรคอันดับสองแทนที่จะแย่งกันจัดตั้งรัฐบาลแต่ขณะเดียวกันด้วยภาวะที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งคือพรรคก้าวไกลตั้งข้อจำกัดให้ตัวเองทั้งในเรื่องนโยบายสุดโต่งเงื่อนไขที่ไม่เอาบางพรรคทำให้ตัวเองก็ติดล็อกเหมือนกันในการจัดตั้งรัฐบาลนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งที่ทำให้พรรคเพื่อไทยมีอำนาจในการต่อรองสูงมากๆนะครับเนื่องจากมีข้อจำกัดน้อยกว่าสามารถเปิดดีลได้เกือบทุกพรรคและด้วยอำนาจต่อรองที่พรรคก้าวไกลขาดเพื่อไทยไม่ได้นั้นทำให้ตำแหน่งประธานสภาตกเป็นของนายวันมูฮัมหมัดนอมทาจากพรรคประชาชาติซึ่งถือว่าเป็นคนกลางแต่ค่อนมาทางเพื่อไทยครับ แต่อย่างน้อย ในความเป็นจริงก็คือก้าวไกลแพ้ตั้งแต่ยกแรกนั่นคือไม่ได้เก้าอี้ประธานสภาผู้แทนไปครองตามที่เคยเสนอชื่อนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกมาก่อนหน้านี้ขณะที่พรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ยอมถอยครับจนต้องลงเอยที่นายวันมูฮัมหมัดนอมทาเหมือนกัน ไม่มีใครได้นะครับแต่ว่าพรรคประชาชาติก็ค่อนมาทางเพื่อไทยตามที่คอลัมนิสต์เขามองจริงๆนั่นเป็นเกมแรกครับที่พรรคก้าวไกลพ่ายแพ้ไปและถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะตำแหน่งประธานสภาเป็นตำแหน่งที่คงอยู่ตลอดอายุของสภาแม้ว่าอาจจะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้มากเนื่องจากต้องมีระเบียบข้อบังคับสภากำหนดไว้และที่สำคัญก็คือต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางก็จริงอยู่แต่ก็สามารถเปิดโอกาสหรืออำนวยความสะดวกในการเสนอกฎหมายรวมไปถึงการเปิดช่องให้มีการอภิปรายในกฎหมายรวมถึงญัตติสำคัญของสมาชิกสภาได้เหมือนกันเพราะบางอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของประธานสภาและนี่ก็คือเหตุผลสำคัญที่ก้าวไกลต้องยืนยันว่าต้องได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรในช่วงแรกๆนะครับ อย่างไรก็ตามขั้นตอนนั้นก็ได้ผ่านไปแล้วจากนี้ไปเนี่ยเรื่องสำคัญก็คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่ทางนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภากำหนดวันประชุมโหวตครั้งแรกเลยครับในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกจากพรรคก้าวไกลต้องได้คะแนนเสียงอย่างที่ทราบกันคือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงครับโดยเวลานี้เสียงสสในมือทั้งแปดพรรคจำนวนสามร้อยสิบเอ็ดลบไปหนึ่งดังนั้นมีเสียงสนับสนุนจากสวที่ต้องการในเวลานี้คือหกสิบห้าเสียงครับหลังจากนายวันมูฮัมหมัดนอมทาต้องงดออกเสียงในฐานะประธานสภา แต่อย่างทิศทางชัดเจนแล้วเชื่อว่ามีจำนวนสวในการสนับสนุนไม่เพียงพอหกสิบห้าเสียงครับจากข่าวก่อนหน้านี้ที่ผมรายงานไปเนี่ยมีสามสิบบวกยี่สิบไหมฮะ นะหรือว่าสี่สิบบวกยี่สิบ ที่หามาได้นะครับแต่มันก็ยังไม่เพียงพอถึงหกสิบห้าอยู่ดี ซึ่งถ้าเกิดจะเอาไว้ชัวร์มันต้องแปดสิบเสียงถึงร้อยเสียงแล้วนะครับกันผิดกันพลาดได้ คอลัมนิสต์จึงบอกต่อไปว่าส่วนหนึ่งที่ไม่มั่นใจก็มาจากความเคลื่อนไหวในลักษณะปลุกม็อบของนายพิธาและพรรคก้าวไกลเองที่เวลานี้หากจะสังเกตก็จะเห็นว่ามีการเดินสายไปตามจังหวัดต่างๆไม่เว้นแม้แต่กรุงเทพล้วนเป็นลักษณะสร้างกระแสประชาชนเพื่อเกิดการกดดันสวให้หนุนนายพิธาครับ เรามาไกลเกินกว่าจะแพ้แล้วเหลืออีกนิดเดียวพวกเราจะถึงเส้นชัยไปด้วยกันเหลือเวลาเพียงแค่สี่วันเท่านั้นที่จะเป็นเวลาประวัติศาสตร์ที่ทั่วโลกกำลังจับตาดูว่าสังคมไทยคุณค่าความเป็นไทยแบบไหนเชื่อว่ากับเวลาที่เหลือรอสี่วันเราถึงเส้นชัยแน่นอนและเส้นชัยนั้นคงจะเป็นของใครไม่ได้ถ้าไม่ใช่ของประชาชนทุกคนสี่วันที่เหลือสิบสามกรกฎาคมนี้จะเป็นการตัดสินใจของพรรคการเมืองทั้งสภาล่างสภาสูงที่ต้องตัดสินใจร่วมกันในรัฐสภาว่าอีกหนึ่งทศวรรษของประเทศไทยหน้าตาจะเป็นแบบไหนถ้าตัดสินใจถูกต้องให้โอกาสประเทศไทยเลือกประเทศไทยก็อยู่คู่กับอนาคตประเทศไทยจะเจริญไม่เป็นสองรองใครแน่นอนถ้าเราเลือกผิดฝืนมติประชาชนทำให้ความไม่ปกติของเมืองไทยในช่วงสิบปีที่ผ่านมายังไม่ปกติต่อก็ไม่รู้ว่าโอกาสทองแบบนี้ในวันที่สิบสามกรกฎาคมจะมาถึงอีกเมื่อไหร่การคืนความปกติให้กับบ้านเมืองเริ่มต้นได้แล้วตั้งแต่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ประชาชนออกมาใช้สิทธิทั่วประเทศได้คะแนนให้คะแนนพรรคก้าวไกลมาแล้วสิบสี่ล้านเสียงให้พรรคเพื่อไทยมาอีกสิบล้านเสียงรวมทั้งหมดเราได้เสียงข้างมากยี่สิบห้าล้านเสียงแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยต้องไม่เหมือนเดิมนะครับนั่นคือเสียงของพิธาที่กล่าวบนเวทีในการขึ้นไปปราศัยที่จังหวัดปทุมธานีครับนายพิธากล่าวต่อไปว่าสองเดือนที่ผ่านมา เหมือนเลือกตั้งจะเสร็จแล้วแต่ก็ยังไม่เสร็จ เป็นเพราะความไม่ปกติของการเมืองไทยที่มาจากรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ล้มล้างอำนาจประชาชนตลอดเดี๋ยวก็ยึดอำนาจนิติสงครามและยุบพรรคโอกาสนี้คือโอกาสประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่จะคืนความปกติให้สังคมไทยทุกคนทั้งเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับทั้ง หมายน่าน่าจะเป็นเจ็ดสิบห้าล้านคนนะครับมีโอกาสจะคืนความเป็นปกติให้การเมืองไทยให้ประเทศไทยสามารถเดินหน้าหน้าได้ให้เราเท่าเทียมกันให้เราเท่าทันโลกสักทีฉะนั้นส่งข้อความนี้ไปยังประชาชนถ้าพวกคุณไม่ถอย ผมก็ไม่ถอยเช่นกันครับนี่คือเสียงคุณพิธานะครับเราพิสูจน์มาแล้วว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าพวกเราร่วมมือกันในวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้ตนพร้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นคนรุ่นใหม่รุ่นใหญ่และอยู่ที่รหัสไปรษณีย์ไหนในประเทศไทยเลือกหรือไม่เลือกขออนุญาตให้นายกรัฐมนตรีชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์รับใช้พวกคุณนะครับเสียงพิธาปราศัยนะครับ ก็เป็นข้อความเดียวกันนั่นแหละกับที่ไปปทุมธานีแต่ว่านี่คือชุดการปราศัยเป็นคำพูดการปราศัยก่อนหน้าปทุมธานีอยู่ที่แยกราชประสงค์ครับในเย็นของวันที่สิบกรกฎาคมหนึ่งในเวลาที่คนเดินสายมาอย่างต่อเนื่องเข้ามาชมการปราศัยจากหลายจังหวัดครับซึ่งมีความหมายในคำพูดคือท่าทีคำพูดการเคลื่อนไหวล้วนเป็นลักษณะที่เข้าใจได้ทันทีว่านี่คือการปลุกม็อบใช้กระแสสังคมเพื่อมาบีบมาหนุนครับซึ่งในนาทีนี้ก็มีเป้าหมายพุ่งไปที่สวนั่นเองโดยส่วนใหญ่พวกสวย้ำว่าจะไม่โหวตด้วยเหตุผลเกี่ยวกับนโยบายที่อ่อนไหวเช่นเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองรวมไปถึงนโยบายที่ไม่น่าไว้วางใจเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงด้วยนะครับอย่างไรก็ดีเมื่อย้อนไปพิจารณาท่าทีของสวก่อนหน้านี้ที่หลายคนเริ่มออกมาพูดในลักษณะว่าจะโหวตหนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทย แม้ว่าในตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนว่าการโหวตดังกล่าวเนี่ยหมายถึงว่ายังมีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ในรัฐบาลเพื่อไทยเป็นแกนนำหรือไม่หรือว่าจะเป็นการพลิกขั้วไปแล้วหรือเปล่าแต่อย่างน้อยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าท่าทีแบบนี้มันเป็นผลบวกกับพรรคเพื่อไทยมากกว่าครับขณะเดียวกันหากเป็นความจริง มันยังเป็นการทำลายน้ำหนักจากคำพูดที่ว่าพวกเขาได้ฉันทามติจากประชาชนจะไปขัดขวางไม่ได้แต่คราวนี้เป็นการโหวตให้อีกพรรคก็คือพรรคเพื่อไทยกลายเป็นว่าเป็นการเพิ่มแรงกดดันให้กับพรรคก้าวไกลซึ่งต้องใช้วิธีปลุกม็อบมากดดันสะท้อนให้เห็นว่าไม่มีความมั่นใจหรือเหมือนกับรับรู้ชะตากรรมล่วงหน้าแล้วว่าไม่ผ่านแน่นอนครับ นอกจากนี้ยังมีคำพูดของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกูลด้วยพรรคอันดับสามครับที่มีสสมากถึงเจ็ดสิบเอ็ดคนกล่าวว่าสมควรโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเหมือนกับการดับฝันนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่มีความพยายามจะยื้อเวลาออกไปโดยเฉพาะการโหวตอย่างน้อยสองหรือสามครั้งหรือลากยาวไปเรื่อยๆครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์